สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับ Big Turbo อีกทีนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมาเปลี่ยนลูกสูบนะครับ เครื่องปั่นไฟนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้นะครับ ลูกสูบนะครับของเดิมนะครับ ลูกสูบแตกนะครับ แล้วก็ ตัวลูกสูบนะครับแตก แล้วก็ สั่งอะไรนะครับมาเปลี่ยนใหม่นะครับ โชคดีที่เสื้อสูบไม่เป็นไรนะครับ ก็เปลี่ยนแค่ลูกสูบนะครับ ก้านก็หักนะครับ ตัวนี้เป็นลูกสูบนะครับที่เราสั่งมาใหม่นะครับ ไซส์เดิมนะครับหกสิบแปดมิลนะครับไซส์ standard ตัวนี้จะใช้กับเครื่องสูบน้ำนะครับ หรือเครื่องยนต์อเนกประสงค์นะครับ ขนาด ห้าจุดห้า แรงนะครับ ตัวนี้ของใหม่นะครับ พร้อมแหวนกับสลักนะครับก้านสูบ ตัวนี้เป็น ก้านสูบนะครับที่เราสั่งซื้อมานะครับ ตรงรุ่นนะครับ ครับผมทีนี้นะครับตัวนี้ก้านสูบผมแกะออกมาเรียบร้อยนะครับ จากถุงนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาลักษณะนี้นะครับ ครับเสร็จแล้วตัวลูกสูบนะครับ ลูกสูบเนี่ยให้เราดูด้วยนะครับ มันจะมี สัญลักษณ์นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นลูกศรเล็กๆนะครับ เพื่อชี้ให้ดูว่าตำแหน่งตรงนี้นะครับ คือตำแหน่งด้านบนนะครับ ด้านบน ของเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับ ตำแหน่งด้านบนเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ผมใส่แหวนเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับแหวนเรียบร้อย ถ้าเป็นเครื่องสี่จังหวะนะครับ เครื่องยนต์สี่จังหวะเนี่ยที่เป็นเบนซินนะครับ มันจะมีแหวนอยู่ด้วยกันสามชุดนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์สองจังหวะนะครับ ก็จะมีแหวนแค่สองชุดนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้ผมใส่นะครับ ตัว ก้านสูบนะครับ กับลูกสูบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเครื่องนะครับ ตัวเครื่องยนต์อเนกประสงค์เนี่ยที่ตัวเป็นจะเป็นเครื่องสูบน้ำนะครับ หรือว่าเป็นเครื่องปั่นไฟเนี่ยนะครับ วิธีการใส่เนาะนะครับ เราจะต้องประกอบนะครับ ลูกสูบกับก้านสูบให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย นะครับ มันจะสวนทางกันนิดนึงนะครับ กับเครื่องยนต์ที่เป็นรถมอไซค์นะครับ เพราะว่ารถมอไซค์เนี่ยเราจะนะครับ ใส่ลูกสูบนะครับ ที่ติดกับตัวก้านสูบเนาะแล้วค่อยใส่นะครับ ตัวเชื้อสูบนะครับ แล้วก็ฝานะครับ ฝาสูบ แต่ตัวนี้นะครับ เชื้อสูบนะครับ มันจะติดกับตัวโครงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถถอดออกมาได้นะครับ เวลาเราใส่นะครับ ก็จะต้องใส่นะครับ เวลาใส่นะครับ เวลาใส่เนี่ยเราจะต้องถอดนะครับ ตัว ตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกตัวก้านสูบก่อนนะครับ แล้วค่อยสอดเข้าไปนะครับผม ครับผมทีนี้นะครับ หลังจากเราใส่ลูกสูบนะครับ ให้เราดูเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นตำแหน่งลูกศรนะครับ มันจะชี้ขึ้นข้างบนนะครับ ลูกศรชี้ขึ้นข้างบนนะครับ ตัวนี้ผมใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆนะครับ ใส่ตำแหน่งตัวลูกศรนะครับ ชี้กับนะครับกับหัวก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ แต่ว่า ถ้าประกอบจริงๆแล้วก็ต้องให้มันอยู่ในตำแหน่งนะครับตำแหน่งเดิมนะครับ ครับผมตอนนี้นะครับผมใส่ตัว สลักนะครับก้านสูบนะครับ ตัวล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ผมใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ ลองหมุนดูนะครับ หลังจากประกอบเสร็จแล้วนะครับ ว่า ลูกสูบของเรานะครับ หรือก้านสูบเนี่ยจังหวะที่มันหมุนเนี่ยมันติดอะไรหรือเปล่านะครับ เคลื่อนที่เข้าเคลื่อนที่ออกนะครับ ในจังหวะที่เรานะครับประกอบนะครับ ตัวลูกสูบแล้วก็จังหวะที่เรานะครับเคลื่อนนะครับ หรือหมุนลูกสูบเนี่ยนะครับ ให้ใช้น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ ลูบนะครับนะหรือหล่อลื่นนะครับ ตรง กระบอกสูบนะครับ กระบอกสูบเพื่อป้องกันตัวลูกสูบนะครับ เป็นรอยนะครับจาก นะครับ การเสียดสีนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวนะครับเครื่องสี่จังหวะนะครับ มันจะมีตัว mark นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ ให้เวลาที่เราประกอบนะครับ ให้เราดูตำแหน่งของ mark ด้วยนะครับ ว่ามันตรงกันไหมนะครับ ถ้ามันตรงกันก็แสดงว่า mark ถูกต้องนะครับ แต่ถ้าไม่ตรงกันนะครับ ให้เพื่อนๆปรับนะครับ ตัวฟันเฟืองนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวนะครับ เครื่องมันจะสตาร์ทไม่ติดหรืออาจจะนะครับทำให้ระบบเผาไหม้นะครับ มันรวนได้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับฟังนะครับ และก็รับชมนะครับคลิปวิดีโอของเรานะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่ให้การรับชมคลิปวิดีโอของเราครับ ก็ขอฝากคลิปวิดีโอด้วยนะครับ ฝากติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับ ผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ